ชื่อ
หนูชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องเพชร
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อน้องพลอย
อ่าน้องน้องของขวัญมารายงานตัวก่อนหนูชื่อน้องของขวัญ
ชื่อน้องของขวัญ
เอาไม่เห็นหน้าเลยลูกหน้ากล้องอ่ะ
หน้ากล้อง
หนูชื่อน้องของขวัญอ่ะยืดมาเร็วลูกหนูชื่อน้องของขวัญจ้า
น้องของขวัญจ้า
เออลูกนี่ไม่อยู่น้ำผมละบันพี่น้อง วันนี้
วันนี้
น้องเพชรน้องพลอย
วันนี้น้องพลอย
มาที่สารคาม
มาที่สารคาม
มาช่วยพ่อทำงาน
มาช่วยทำงาน
ที่วัด
ที่วัด
วังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น
นะคะ
นะคะ วันวัน
คุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
มาให้กำลังใจ
พูดพูด
อ้าวพูดพูดพูด คุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
เยอะๆนะคะ
เยอะๆนะคะ
จะได้เจอ
จะได้เจอ
ความน่ารัก
ความน่ารัก
ของน้องเพชรน้องพลอย
ของน้องเพชรน้องพลอย
เอารักกันรักกันคราวนี้รักกันอ่ารักกันกอดกันชี้อ่าหันมากอดเพชรพลอยกอดกันโอเคอ่าโอเคอ่ะกอดโอ้โหรัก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 
อาจิว
วันนี้หนูทานข้าวหรือยังเพชรพลอย
อาจิว
เพชรเพชรพลอยทานข้าว
อาจิวอาจิว
เพชรเพชรพลอยหนูทานข้าวหรือยังครับ
อ้าววางวางจักรเล่
จักรเล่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 
เชิญกรรมการเลย
มาแต่งหน้ามาแต่งหน้า
สามทุ่มแล้ว
มาแต่งหน้า
โอ้ยพ่อแต่งเรียบร้อยแล้วลูกพ่อแต่งเรียบร้อยแล้วมันจะเลอะเดี๋ยวมันพ่อจะได้แต่งใหม่อ่ะ
จะว่าจะได้แต่งไหม
กลัว
ฝากคุณย่าคุณยายเอาพูดพูดใหม่สิลูก ฝากคุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
ซื้อบัตรกลุ่มปิด
ให้น้องเพชรน้องพลอย
วันวาเลนไทน์
ดูนะดูเลย
ให้พ่อบอยแม่แอนด้วยนะอ๋อโอเคครับครับ เดี๋ยวเนี่ยหนูหนูหนูพูดตามพ่อก่อน หนูพูดตามพ่อก่อน พูดตามพ่อก่อน เดี๋ยวฟังฟังฟังพ่อก่อนเพชรพลอย
อันนี้กระดอ
พ่อเอาพูดตามพ่อนะ อย่าเพิ่งเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ลงรถเลยเนี่ย ถ้าเล่นไม่พูดตามพ่อเนี่ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณย่าคุณยายจ๋า
คุณย่าคุณยายจ๋า
น้องเพชรน้องพลอย
น้องเพชรน้องพลอย
ขอเชิญ
ขอเชิญ
คุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
ซื้อบัตรกลุ่มปิด
คุณย่าคุณยาย
วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์
พ่อบอยแม่แอนด้วยนะคะ
พ่อแม่เลยนะคะ
เหมาเหมา
เหมาเหมา
เดือนกุมภาพันธ์
อยู่กุมภาพันธ์
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
เย้
เย้
โอเค
เย้เย้เย้
ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับเหมาเหมาเดือน
พ่อ นี่คือกระติกเหรอ
กุมภาพันธ์มาแล้วอะไร
พ่อนี่คือกระติกเหรอ
ลิปสติก
แล้วที่กระติกเหรอ
ดีเดียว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 
ใช่ลิปสติกครับ
ใครซื้อมาคะ
เดียว เดียว
แม่ซื้อมาให้พ่อ
เฮ้เฮ้เฮ้เหรอ
จ้า
ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากกรุงเทพค่ะ
ใครซื้อให้
เอาแม่ซื้อมาให้ค่ะ
ใครซื้อใครซื้อมาฝาก
ฝาก คุณแม่ซื้อมาฝากคุณพ่อไงคะ
ใครดีใจ
เอาก็พ่อดีใจสิ
ก็พ่อกินได้ไหม
ดีใจไง
อะไรนะลูก
กินได้ไหม
กินเลยลูกกินเลย
กินได้
เห็นไหมเขาขออนุญาตก่อนหนูกินได้ไหมครับ
แต่อะไรมากด้วย
อร่อยมากไหมลูกอร่อยมากไหม
ว้าวว้าว
อ่ะ
เย้
น้องพลอยกินไหม
ว้าว
กินไหมลูกแอปเปิ้ล
เอป
ไม่ขอบคุณพ่อเลย
เออ ค่ะคุณค่ะป้า
จ้า
บุมบุมบุมมีนี่
อืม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 
เอ้ย
ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะครับ
พ่อจะบายคุณปิดด้วยนะคะ
กดลิงก์ที่ปักหมุดเลย
ทุกที่ไปบักไว้เลย
เหมาเหมาเดือนกุมภาพันธ์
มาเหมาเลยนะคะบอกมาทัน
เออ รีบซื้อนะคะ
ให้ยื้อนะคะ
โอ้แต่งหน้าให้เธอดีกว่าเพราะ
ถ้าไม่รีบ
ถ้าไม่รีบ
ไม่เห็นความน่ารัก
เป็นผู้ผู้เดี่ยมคุณต้องรัก
ของน้องพลอยนะคะ
กูแก่กูแก่แก่
น้องพลอยนะคะ
คนที่อยู่กับผมตอนนี้น้องพลอยครับผม
แก่แก่แก่ เอาเรื่องพอ
สาวพลอย
เรื่องพอ
ว้าวหวานหวาน
เรื่อง
เหมาแล้วขอบคุณคนที่เหมาแล้วครับ
เอายังมีพอแล้วโอ้ย
น้องของขวัญ
ว้าวหวาน
หืม เรียนชั้นไหนแล้วหนูหนูชื่ออะไรน้องของขวัญเนี่ยชื่ออะไรชื่อเขาโรงเรียนชื่ออะไรครับ
หวานหวานเปิดให้หนูหน่อยแม่ไม่ทันก็ออกไปค่ะ
ชื่ออะไรลูก หนูจะไปไหนหนูจะไปไหนลูก
ไปหายายแตน
อย่าพึ่งไปเดี๋ยวพ่อพาขึ้นเวทีจะขึ้นไหม อืม เอาอย่ากัดลูก
โอเคโอเคไม่กัดก็ได้
อ่าไม่กัดไม่กัดก็ไม่กัด ไม่ เหมาเท่าไหร่ครับเหมากดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับเหมาเดือนกุมภาพันธ์ได้ชมทั้งเดือนเนี่ยสามร้อยห้าสิบแปดบาทหรือซื้อแค่เป็นรอบเนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจ้า
พอขา หนูหนูมันหนูไม่ผมอ่ะ หนูไม่อร่อยจังเลย
อะไรนะลูก อะไรนะ
หนูไม่อร่อยจัง อร่อยอ่ะแม่
มันเป็นแอปเปิลครับมันเป็นแอปเปิล
อื
เต้าแฝดมาแล้วเด้อเต้าแฝดมาขอกำลังใจแล้วนะครับอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดให้ด้วยนะครับ
ม หนึ่งสอง
เอา เห็นไหมเลอะเลย
ห้าหก
เดี๋ยวพ่อจะทำผมแล้ว
เจ็ดสิบสองสิบห้ายี่สิบอืม
จะเป็นเป็นแต่สร้างฝากด้วยนะครับผมไลฟ์สด อี พี อี พี ที่ น่าจะเป็นสิบหกหรือเปล่า อี พี แรกของเดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันที่ สิบหก นี้นะครับผมรีบเข้ากลุ่มเลยตั้งแต่วันนี้นะครับฝากพี่ๆแม่ๆด้วยนะครับ ใครที่ซื้อแล้วก็ช่วยบอกต่อช่วยไปตามสมาชิกตามเพื่อนๆเข้ามาซื้อเยอะๆนะครับใครยังไม่ซื้อก็รีบซื้อได้เลย ซื้อตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับเปิดกลุ่มแล้ว ซื้อเป็นรอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท เสียงนกแก้วนกขุนทอง ดูย้อนหลังได้ไหมจ๊ะดูย้อนหลังได้หนึ่งเดือนครับผมต้องรีบดูภายในหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเราไม่ได้ลบแต่ระบบ Facebook ถ้าครบหนึ่งเดือนแล้วไลฟ์สดมันจะลบไม่ว่าจะเป็นของใครครับ ระบบมันปรับปรุงใหม่มันมันเก็บข้อมูลไว้แค่หนึ่งเดือนนะถ้าสมมติว่าซื้อแล้วดูย้อนหลังก็ นี่นะครับเหมาเหมาเลยครับเหมาเดือนกุมภาพันธ์ไปเลย นะครับสามร้อยห้าสิบแปดบาทเต็มวงใจเกินร้อยแล้วก็มีแอนอรดีอ่าแอนอรดีด้วย สังเกตยังไงคะคนไหนน้องเพชรน้องพลอย ถ้าถ้าได้อยู่ด้วยเนี่ยจะจะถึงถึงจะ บอกได้ว่าใครเป็นเพชรเป็นพลอยครับถ้านานๆทีได้เจอก็ขนาดผมเองผมก็ยังหลง ขนาดผมเองผมก็ยังหลงพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อบอยกับลูกสาวคนสวยน่ารักชอบมากครับขอบคุณครับนี่เพิ่น มาพอกันมื่อนี้มาสารคามครับแสดงอยู่วัดป่าวังน้ำเย็น หลวงพ่อสุริยัน
อยู่ดีๆเหรอสามีแล้ว
ก็แวบมาแป๊บหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเสียงด้วยก็ฝากพี่ๆบ้าน เอ บี ช่วยขายบัตร ไลฟ์สดกลุ่มปิดซื้อเป็นรอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับวันที่สิบหกนี้เริ่มไลฟ์แล้วนะครับหรือเหมาเหมาเดือนธันวาอ่าเดือนกุมภาพันธ์ก็ สามร้อย ห้าสิบแปดบาทครับเหมาไว้เลยก็จะได้แบบสบาย อี พี สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อี พี สิบสองนี้ก็คือวันที่ อ่า สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมีไลฟ์แถมหลายรอบเลยเหมาไว้เลยคุ้มสุดครับผมเหมาตลอดไปจ้ะลูกขอบคุณครับ แม่ๆครับพี่ๆทุกคนเดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวผมไม่ค่อยมีเสียงด้วย
หลับตานะ
ฮะ
คุณเก่งนะหลับตา
ซึ่งสิเบิงเด็กหน่อย
เก่งนะ
เบิงเพชรพ้อยหยอกกันบ่พี่น้อง
พร้อมนะ
อย่าตีกันในคนเบิงเด้อลูกเด้อมันสิดราม่าเด้ออย่าตีกันในคนเบิงเด้อ
เอ๊ะ
เข้าใจไหมลูกอย่าตีกันนะ
ไอ้แต่ว่าพี่กลัวผีนะ กลัวผี ไป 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 ลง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  ลงลงลงมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวมีตัวสอง เอาใครจะแต่งมาหน้าบ้าง
โอ้ยเอาของพ่อมาเล่นเมื่อแล้ว
เราคุยกับเพื่อนกันเถอะเพื่อนได้
เก็บขึ้นให้พ่อหน่อยมันเปื้อนไงข้างล่างมันเป็นฝุ่นเนี่ยผ้าห่มกับหมอนพ่อ เก็บขึ้นไปไว้ข้างบนให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้หนูจะนอน
ได้ไหมครับ
หนูนอนอ่ะหนูจะนอนเมื่อกี้เอ้
เอาหนูนอนนอน เอาเอานอนถ้านอนก็นอน
ยใครอยาก แล้วก็บอกละ แล้วก็ทำไมต้องมาที่นั่นตัวนอน ดูแล้วก็ไม่มี ได้ พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อจ๋า
อะไรคะ
พ่อปรับผมเหรอ
ใช่พ่อต่อผมไงพ่อทำผม
ปรับ กินอะไรคะ
เนี่ยเนี่ยเพชรพลอยเห็นไหมป้าใหม่มาแล้วเนี่ย มาสวัสดีป้าใหม่หน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าใหม่
ครับเอามาสวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะป้าใหม่
จ้าเอาน้องพลอยมาสวัสดีป้าใหม่
สวัสดีป้าใหม่
อ่ะขอบคุณค่ะแบบป้าใหม่ดูที่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะยังไงเอาไปเด้าด้วย
ค่ะค่ะ
ยืนถอยหลังถอย
ค่ะ ค่ะ
ถอยหลังเอามายืนด้วยกันไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
อ่ะขอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแบบป้าใหม่ให้ดูให้ป้าใหม่ดูที่ป้าใหม่กำลังดูเนี่ย
มองไม่ได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องขอให้มาแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากเลยลูก
นี่ น้องไหนมา ไม่เอาพี่เป็นบัตร
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปลูกชุดพ่อนั่นน่ะ
โอเค
ชุดพ่อเข้าไปไม่ได้ลูกเดี๋ยวคิดตั้นจะแตก
ไปด้วยกัน เอามือจะแตะอื้อพอนะอื้อ นี่น้องนี่น้องอยู่ในแค่แบบนั้นลูก ไปโรงเรียนได้แล้ว อะไรพี่พ่อไปทางน้ำได้แล้วกับพ่ออะไรพี่หายแล้วเหรอ
อะไรนะลูก อะไรนะครับ
ไปทางน้ำได้แล้วกับพ่อ ไปดีนะเธอละ ไปอาบน้ำได้แล้วนะ ไปอาบน้ำนั่งนี่เอ้านอน
บอบ่เป็นหยังนึกว่าเสียง
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังค่ะ
เดี๋ยวพ่อหาไอ้นี่ก่อนสเปรย์ฉีด
เขาจะไปที่อ้าวแม่
นี่นะโมโมโม
ไหน นี่นะมีนะมี
โอ้ไม่ใช่นี่เองมันไม่อยู่โซฟา
นี่นะมีนะ นี่นะโมโมนี่นี่นี่
เอา
สเปรย์อยู่ไหนคะ
สเปรย์พ่อหาสเปรย์ปู่หาสเปรย์
สเปรย์อยู่ไหน
ช่วยเข้ากด ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเข้ากลุ่มปิดสนับสนุนและใจเกินร้อยไลฟ์สดแล้วก็มีคุณแอนอรดีด้วย
เอ อง่วงนอนจังเลยขอนอนพักสักหน่อย
นะครับ จะเหมา ทั้งเดือนกุมภาพันธ์ก็สามร้อยห้าสิบแปดบาทนะครับหรือจะซื้อเป็นรอบ
ฮะ ทุกคนตื่นได้เร็ว
อี พี ที่สิบสองในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ
ทุกคนพี่ต้องนอนแล้วนะง่วงนอนทุกคนต้องนอนแม่จ๋าหนูหนูขอนอนได้ไหมคะแม่
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทกดลิงก์ตอนนี้เข้ากลุ่มได้เลยครับกดลิงก์ตอนนี้เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ
นอนอยู่นี่ก่อน
ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยขอคนละบัตรนะฮะกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย
พี่จะชักเลย ได้เลยเล่นเบาๆนะ แม่นะ สอง ปิดค่ะ ข้าว
ดูเด็กๆก่อนจ้าได้ครับ เหมา ถ้าใครเข้ากลุ่มตอนนี้มันจะได้เข้าเร็วนะครับ
เออทุกคนนะมันพักแล้วนะมันต้องเก็บที่นอนแล้วก็ นอนแล้วแม่จะนอนรอ ทุกคนต้องมีเก็บที่นอนนะ เออ ปิดฟ้าปิดชัก จะได้แล้วแล้วไปไปไปดูแล้ว ปิดฟ้าปิดชักปิดคืน โอ้ยพี่นอนด้วยสิคะลูก เอาไปนี่นอนตรงนี้นอนตรงนี้นอนข้างล่าง แล้วพี่จะไม่มีผ้าห่มได้ไงเอาไม่เนี่ยอันนี้ของลูก ไม่แล้วบ้าของพี่อ่ะ เอา เอา เอาเอานอนตรงนี้ เอากระดูกมันนี้ไปกิน แล้วหมอพี่อยู่ไหนล่ะ มาที่อยู่ตรงนี้ อยู่ยากไม่ต้อง ไม่ยอม ยอมแล้ว แล้วนี่อ่ะนั่นโอ๊ยเจ็บแล้วมันจะไปจับหน้าทำไม เราเราเราเลยแหละอุ้ย นั่นแล้วนะ อ๋อหนาว เออแต่แต่ จะอ้า แม่นั่งด้วยนะโอ้หนาวจังเลย
อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะครับ
เราอยากจะเลยนอนกับพี่งั้น หนูทำอะไรหรอคะ นอนกับ
อูทำผมครับผม
ผมมาทำอะไร มาทำบ้านที่หัวดูแลน้องด้วยนะ ดูแลน้องด้วยนะ โอเคค่ะ ดูแลน้องด้วยนะ พ่อไปทำงานมาทำบ้านมาทำบ้านที่เฉยดูแลน้องด้วยนะ ดูแลน้องด้วยนะ อย่าไปอย่าไปอย่าไปพาไปเอาหมาไปหมาไปเลยที่นี่ เอาไปทำอะไรอะไร น้องพูดน้องทำอะไร น้องน้องง่วงนอนน้องง่วงนอนถูกด้วย
ใส่ชุดน่ารักจังขอบคุณจ้าขอบคุณคุณย่าคุณยายหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ที่ซื้อบัตรให้พ่อ
ที่ซื้อบัตรให้พ่อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
พี่ของหนูเรียนนะคะ
เมื่อวานใครไปขอพรให้พ่อขอให้พ่อแข็งแรงอ่ะเมื่อวานใครน้องเพชรเหรอหรือน้องพลอย
น้องเพชร น้องเพชรอะ
น้องเพชรพูดว่าไงนะลูก ขอให้พ่อแข็งแรงเหรอ
ไม่พอเห็นแรงไง หนูจะนั่งตรงนี้แล้วก็ไปตก น้อง ตกลงมาแล้วหัวฟาดด้วยนะ น้อง นางตกลงมาหัวใจแหลมด้วยนะลูก นั่นหัวแตกเลย
ใครเป็นลูกใครเป็นพ่อเป็นแม่
อันนี้เป็น อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นพ่อแม่ อ่าเอาไปนี่
เล่นกัน ตามภาษาเด็ก
พ่อจ๋า
จ๋า
ทำอะไรกับพ่อ
พ่อทำผมครับ
น้องโตนะ
เดี๋ยวหนูหลบแป๊บหนึ่งนะลูกนะมันโดนสเปรย์นะเดี๋ยวมันจะเข้าปอดเข้าจมูก
เดี๋ยวหนูไม่โดนบอดนะคะ ลูกชาย โอ้เลี้ยงน้อง